วันนี้มีกิจกรรมให้เล่น ถ้าใครเคยใช้เหยื่อเคลิ้มเอาไปเลย หนึ่งร้อย บาท
น้องชื่ออะไรครับ
น้องมาร์คครับ
น้องมาร์คใช่ไหมน้องมาร์คเคยใช้เหยื่อตัวนี้หรือยัง
ยังไม่เคยเลยครับ
อ่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าใครใช้เหยื่อตัวเนี้ยพี่อ่ะจะให้เงินร้อยหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร ถ้ายังไม่เคยใช้อ่ะพี่ให้ไปก่อนซองหนึ่งนะแล้วถ้าได้ปลายังไงส่งมาที่เพจพี่ได้นะ มาอวดกันได้ โอเคไปไปตกช่อนขอบคุณครับโอเคมันมานะสวัสดีครับ น้องชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อแท้ครับ ผมชื่อฟีฟ่าครับ ชื่อหอมครับ
เคยใช้เหยื่อเคิร์มตัวนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยกันเลยใช่ไหมนี่นะ ใช้แล้วถ้าหมดได้ตัวส่งมาที่เพจพี่ได้นะ มารีวิวหน่อยนะ โอเค เอาไปเอาไปโอเคมันหมานกันครับ น้องเนี่ย เคยใช้เหยื่อเคิร์มหรือยัง
เคยครับ
เคยแล้วที่บ้านมีเหยื่อเคิร์มไหม
มีครับ
มีอยู่ งั้นไม่งั้นไม่ให้เหยื่อเคิร์มแต่ให้เงินหนึ่งร้อยบาทแทน เอาไปช้อปปิ้งเลยในงาน โอเค เหยื่อเป็นไงดีไหม
ดีครับ
ตี skipping ได้ไหม
ได้ครับ
action ดีไหม
ดีครับ
โอ้โหต้องดีแล้วล่ะ